โอ้ยเข่าฉัน กล้ามเนื้อกระชับตัวเองบ้างไม่ได้หรือไง ฉันไม่เคยปฏิเสธทางลัดอยู่แล้ว ก็แค่เรื่องเพี้ยนๆที่สาวๆอย่างเราต่างก็ทำกัน น่าจะได้แล้ว ได้เวลาออกกำลังปากบ้างแล้ว อยากให้มันยาวอยู่ค่ะ แค่เล็มปลายออกนิดเดียว นิดเดียว เข้าใจแล้ว วางใจได้เลยสาวน้อย เธอต้องดูดีแน่นอน ในที่สุดก็เจอช่างทำผมที่ฟังกันบ้าง เฮ้ยกรรไกรยักษ์นั่นมันอะไรอ่ะ ผมที่รักของฉัน หัวฉันต้องล้านแน่ๆเลย นี่ไงแบบที่เธอต้องการเลยล่ะ ใช่ไหม ลองดูสิ ยาวสวยดีใช่ไหมล่ะ บาย ใส่อะไรดีอ่ะ <laughs> โอ้ยฉันไม่มีเสื้อผ้าเลย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย คงต้องใส่เสื้อคลุมอาบน้ำสินะ อยากเล่าไหม ผู้ชายอย่างนายไม่เข้าใจหรอก ฉันไม่มีอะไรจะใส่เลย ไม่มีเลยเหรอ มานี่ ไม่มีอะไรจะใส่เลยงั้นเหรอ แล้วนี่เรียกว่าอะไร มีอะไรที่เธอไม่มีในนี้บ้าง โอ้ย ทำไมมันยากจัง แบบนี้ต้องจิบน้ำแก้เซ็งหน่อย โอเค หลายจิบเลยล่ะ แต่พอดื่มเยอะๆ แล้วก็ต้องรีบไปเข้าห้องน้ำด่วนๆเลย ฮะ โอ้ ได้สิ ว่างด้วยเหอะ ค่อยยังชั่ว อะไรนะ ลืมไปเลยว่าวันนี้ใส่จัมป์สูท โอเค แค่ไม่กี่ขั้นตอนหรอก เกือบแล้ว โอเค ถอดหมดสักที และตอนนี้ฉันก็โป๊ในห้องน้ำ จุ๊บจุ๊บผมทรงใหม่สวยใช่ไหมล่ะ ต้องมีรูปเซลฟี่สวยๆในนี้บ้างแหละ อู้ดูแย่ชะมัดเลย ทำไมฉันน่าเกลียดจังอะ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงเลย ใส่ชุดโชว์ไหล่นี่แหละสวยที่สุด ไหน ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ริงไลท์ทำให้ดูดีขึ้นเสมอแหละ แกล้งทำตัวร่าเริง เป็นไงบ้าง ตอนนี้ฉันหน้าซีดแถมน่าเกลียดอีก ฉันเพิ่งประหยัดค่าทำเล็บไปได้เยอะเลย ที่เหลือก็แค่รอให้แห้ง โอ้ฉันทำของหล่นเหรอ ค่อยๆค่อยๆใช้เท้าแทนแล้วกัน ได้แล้ว เดี๋ยวเล็บพังหมด อยากดื่มน้ำสักหน่อยอ่ะ มันจะคุ้มกันไหมเนี่ย ฉันว่าฉันทำแบบระวังระวังได้นะ แค่ต้องตั้งสมาธิดีๆ เยี่ยม เหลืออีกแค่อย่างเดียว มุมไหนดีนะ เกือบแล้ว แจเรตนี่ เรื่องดื่มน้ำคงต้องเอาไว้ก่อน โอ้ยกดปุ่มไม่ได้อ่ะ รอก่อนนะจาเรตเดี๋ยวรับแล้ว ได้แล้ว เฮ้ยว่าไง เกือบแห้งแล้ว ว่าไง นั่นมันฝรั่งทอดที่ฉันชอบนี่ แต่ฉันหยิบกินไม่ได้ โอ้ยมันดูน่าอร่อยมากเลย เอ้ย ฉันทนมาได้ขนาดนี้ แต่ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะรอนะ ด้วยความยินดี อี มันติดนิ้วอ่ะ ผู้หญิงนี่ขี้กังวลซะจริง ฉันจะทาอีกรอบแล้วกัน สุดยอดอาหารเช้ามาแล้ว ใครว่าไดเอทเป็นเรื่องยาก ฉันได้กินของที่อยากกินอยู่นะ โอ้แหมหิวชะมัดเลย กินแอปเปิลวันละลูกก็ไม่ต้องไปหาหมอ แต่ก็ไม่ผิดอะไรที่จะระวังสักหน่อย แค่ชิ้นเดียวก็น่าจะพอ แล้วมันก็แคลต่ำด้วยล่ะ อาหารเย็นของคุณครับกะหล่ำดาว1 ชิ้น ขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันเกิดให้ตัวเอง เอาล่ะ ได้เวลากินแล้ว อร่อยจังเลย อย่างน้อยก็ได้กิน2 คำ น่าสนใจนี่ โอ้ย ได้เวลานอนแล้ว ราตรีสวัสดิ์ หิวจัง ต้องหาอาหาร ว้าว เป็นแบบนี้อีกแล้ว การไดเอทมาทั้งวันทำให้เธอหิว โอ้ครับ คิดถึงเธอจริงๆ มาให้ฉันกินซะดีๆ อะไรล่ะก็หิวนี่ พิซซ่า Attack ชีสเยอะมาก ได้เวลาของหวานแล้ว ว่าไงคาราเมล โอ้ ฉันว่าฉันอิ่มแล้วล่ะ เริ่มไดเอทพรุ่งนี้ก็แล้วกัน เขาว่ากันว่าสีผมใหม่ก็เป็นคนใหม่ ชอบจัง รอให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนเถอะ พรุ่งนี้ต้องเจ๋งแน่ๆ เย้ โอ้ย รู้สึกไม่สบายเลยแฮะ นอนเต็มอิ่มเลย วันนี้ฉันจะได้อวดสีผมใหม่ละ ฮะ สีผมติดปลอกหมอนซะแล้ว แม่ต้องฆ่าฉันแน่ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลย ฉันลืมของอีกแล้วเหรอ ขอยืมปากกาหน่อยได้ไหม ฉันมีปากกาสำรองอยู่ในนี้นะ นี่ ขอบใจ กระดาษด้วยสิ ขอหาก่อน ว้าว ขอบใจ น้ำอัดลมล่ะ เธอใส่อะไรลงไปบ้างเนี่ย อยู่นี่นี่เอง แปลกชะมัด เร็วๆ ออกมาสิ อะไรกันเนี่ย ฉันเจอแล้ว มันติดอยู่ในนั้นจริงๆด้วย ขอบใจนะ จาเรตออกมา โอ้ผมเหรอ เฮ้ย ในนี้เหรอ ฉันจะเจออะไรนะ ว้าว ฉันเพิ่งช่วยเขาไว้เลยนะ จาเรตอยู่ไหนน่ะ ไม่รู้เลยค่ะ ว้าว ในนี้น่าทึ่งสุดๆเลย คุณก็เข้าใจความลำบากของผู้หญิงผู้นี้หรือเปล่า งั้นแชร์คลิปนี้กับเพื่อนสาวสุดซี้ของคุณเพื่อทำให้พวกเธอหัวเราะสิ ดูคลิปพวกนี้หรือยัง กดติดตามช่องของเราสิจะได้ไม่พลาดความสนุก